ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ด่วนก้าวไกลไม่รอดศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมีมติเอกฉันท์สั่งยุบพรรคนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าก็คงเป็นไปตามคาดหมายของหลายๆคนนะครับ ว่าวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับมีมติเอกฉันท์เนี่ยยุบพรรคก้าวไกลปมใช้นโยบายแก้ไขมาตรา 112 หาเสียง เข้าข่ายล้มล้างการปกครอง ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคจำนวนทั้งหมด 11 คนเป็นเวลา 10 ปี พิธากับชัยธวัฒน์เว้นวรรคทางการเมือง 10 ปีนะครับเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมก็คือวันนี้นะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับได้มีมติเอกฉันท์ยุบพรรคก้าวไกลในคดีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตเนี่ยโดยนายทะเบียนพรรคการเมือง ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยเพื่อมีคำสั่งยุบพรรคก้าวไกลและเพิกสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของบุคคลผู้เป็นคณะกรรมการ บริหารพรรคและห้ามมิให้ผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งคณะกรรมการบริหารพรรคและถูกนะครับเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นมาใหม่ หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมือง หรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาใหม่ ภายในระยะเวลากำหนด 10 ปี แต่นะครับนับตั้งแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งตามพรบว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 มาตรา 92 วรรค 2 และมาตรา 94 วรรค 2 จากเหตุนะครับมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคก้าวไกลมีพฤติกรรมกระทำการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเข้าลักษณะการกระทำอันอาจเป็นปรปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอันเป็นเหตุแห่งการยุบพรรคตามพรบว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 92 วรรคที่ 1 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 ข้อเท็จจริงปรากฏตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ 3/2567 ที่ระบุว่าเสนอร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่จุดๆพศจุดๆเพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งสสของพรรคก้าวไกล 44 คนนะครับเข้าชื่อนะครับต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2564 และใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้ง ปี 2566 เป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์นะครับทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 และศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้หยุดการกระทำนั้น ภายหลังศาลนะครับมีคำสั่งยุบพรรคก็ได้ทำการเพิกถอนได้สั่งเพิกถอนสมัครนะครับสิทธิการสมัครรับเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรคชุดที่มีการกระทำความผิดไม่สามารถไปจดทะเบียนตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาใหม่หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาใหม่ภายในระยะกำหนด 10 ปี โดยคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลในช่วงปี 2563 ถึง 256 พบว่า มีที่เป็นสสอยู่ในปัจจุบันประกอบไปด้วยนะครับสสบัญชีรายชื่อ5คนคือนายพิธาริมเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคขณะนั้นนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคขณะนั้นนางสาวเบญจาแสงจันทร์นะครับนายสุเทพอู่อ้น5นายอภิชาติสิริสุนทรและนะครับสสเขต1นะครับ1คนคือนายปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลกซึ่งถูกขับออกจากพรรคและปัจจุบันไปสังกัดพรรคเป็นธรรมส่วนกรรมการบริหารพรรคที่ไม่ได้เป็นสสในปัจจุบันประกอบไปด้วย7นายณฐีพัฒน์นะครับกุลเศรษฐินะครับหิรัญยิกเหริยันยิกพรรคนะครับ8นายณรงค์กรพงศ์สุภนิมิตกูลนะครับนายทะเบียนสมาชิกพรรค9นายสมชายฝั่งนนจิตนะครับ10นางอมรรัตน์โชติปมิกุลและ11นายอภิสิทธิ์พรหมฤทธิ์กรรมการบริหารพรรคสัดส่วนของภาคเหนือชุดชัยธวัฒน์ตุลาธนเป็นหัวหน้าพรรคผลที่ตามมาอีกก็คือในส่วนของสสบัญชีรายชื่อจะไม่มีการเลื่อนบัญชีขึ้นมาทดแทนเนื่องจากบัญชีรายชื่อ หายไปจากการยุบพรรคทำให้ได้จำนวนสสของพรรคก้าวไกลที่มีเสียงในปัจจุบันรวม148คนจะเหลือแค่143คนซึ่งจะต้องหาพรรคการเมืองสังกัดใหม่ภายใน60วัน รวมถึงจะต้องมีการจัดเลือกตั้งนะครับจัดการการเลือกตั้งซ่อมสสเขต1จังหวัดพิษณุโลกแทนนายปฏิพัฒน์ขณะเดียวกันคำวินิจฉัยยุบพรรคยังจะมีผลเป็นการเพิ่มน้ำหนักนะครับต่อการดำเนินคดีจริยธรรมร้ายแรงกับ44สสที่เข้าชื่อยื่นเสนอร่างแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่จุดๆพศจุดๆเพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ซึ่งปัจจุบันอยู่ในการพิจารณาของปปช.แต่ในสำนวนสส44คนที่ยื่นเสนอร่างนะครับดังกล่าวปัจจุบันเหลือที่เป็นสสอยู่ในสภา30คนประเด็นแรกนะครับคำวินิจฉัยชี้ว่าคำถูกร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญมิอาจยุบพรรคฟังไม่ขึ้น นะครับ ประเด็นที่2นะครับกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลมีหน้าที่ควบคุมพฤติกรรมปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้เพราะเป็นการกระทำโดยอ้อมโดยใช้สสเป็นตัวแทนหรือเป็นเครื่องมือในการกระทำความผิดเสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ประเด็นที่3นะครับให้มีคำสั่งยุบพรรคเพราะการกระทำของพรรคก้าวไกลเป็นปรปักษ์กับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในการเสนอกฎหมายรณรงค์นะครับในการแก้นะครับมาตรา112เป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐเป็นการล้มล้างการปกครองประเด็นที่3นะครับเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลช่วงวันที่ 25 มีนาคม 64 จนถึงวันที่ 31 มกราคม 67 นะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่กระทำความผิดเป็นระยะเวลา10 ปีนับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคก็สรุปว่าพรรคก้าวไกลโดนยุบครับตามที่หลายๆคนคาดการณ์ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคลิปหน้าอัปเดตฟังครับ